นี่พวกนายรู้หรือเปล่าว่าฉันพาพวกนายมาที่ไหน ฉันพาพวกนายมาล่าท้าผีที่หมู่บ้านเกอิชาแหละ เขาบอกว่าที่เนี่ยมีผีมากมายด้วยนะ งั้น
เป็นผีสาวที่อยู่ที่นี่ ฉันได้ข่าวมาว่า เธอนั้นอาฆาตมากเลยอ่ะ งั้น
พวกเราก็ พวกชอบลองของอะไปล่าท้าผีกันดีกว่า แล้วเข้าไปกันดีกว่า แล้วก็รอครับ
ห่างออกไปจากหมู่บ้าน มีชาวบ้านล่ำลือกันว่า มีเกอิชาที่อาศัยอยู่ และมีวิญญาณที่ยังไม่ไปเกิดอีกมากมาย ใครที่เข้ามาลองดีที่นี่ จะไม่มีทางได้กลับออกไปอีกเลย
มองไม่เห็นอะไรเลยว่ะ
มาแล้ว
ต้องเดินไปทางไหนวะเนี่ย
นี่ไงตามทางตรงนี้ไปเนี่ย เหมือนจะป้าที่พาไปที่หมู่บ้านกีชาด้วยนะ
นี่พวกนาย ถ้าฉันเนี่ยเจอกับเกอิชาเนี่ย ฉันจะถ่ายวิดีโอแล้วก็ลง YouTube ด้วยล่ะ
เฮ้ย ข้างหน้าเหมือนเป็นศาลาอะไรสักอย่าง ยังมีแสงไฟอยู่เลยน่าจะมีคนอยู่นะ สวัสดีครับ มีใครอยู่ที่นี่ไหม จะไม่มีใครอยู่นะ บ้านเป็นระเบียบเรียบร้อย พวกนายไม่เข้ามา เข้ามา
<laughs> ใจเย็น
เฮ้ยอาจจะแอบหนีสักหน่อย
นี่ วิ
เยอะไม่ได้
บ้านเกอิชาจริงไปด้วย อย่างหรู อะไรเขาบอกว่าต้องการกุญแจเพื่อเปิดประตูตรงนี้ ตอนนี้เราต้องหากุญแจ กุญแจน่าจะซ่อนอยู่แถวๆนี้แหละ
เจไม่ได้เฮ้ย
หืม
นี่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 
อะไร
นี่
เฮ้ยรูปภาพสามารถหมุนได้
แบ่ง
กุญแจ
แบ่ง
กุญแจ
โอ้
เยี่ยม ไขออกกัน เปิดประตู วิ่ง ข้างนอกมืดมากเลยอ่ะ
ข้างนอก
เฮ้ย เกอิชา
หืม
เกอิชา เหมือนว่าทางนี้น่าจะเป็นเขาวงกต เราน่าจะต้องสุ่มทางอ่ะ
ตามจีมา
นั้น เราตามคนนี้ไปแล้วกัน น่าจะมีอะไร เราเข้ามาทางนี้ดู อุ้ยอุ้ย
เนี่ย
ข้างในมีแสงสีแดง
อ๋อมันทะลุได้ มันทะลุได้นี่เอง
ทะลุได้ โอ้เฮ้ย พวกเราเจอทางออกแล้ว
ไม่ได้ใส่สีแดง
ทางออก เยี่ยม
แน่ใจว่าทาง
ดูไม่เหมือนทางออกเลย
แต่ที่นี่สวยเหมือนกันนะ
เออ
มีน้ำตกด้วย เอ้ย ข้างหน้าเหมือนมีวัดอยู่ทุกคนปะ น่าจะมีคนช่วยเราได้อยู่ข้างหน้า Let's go เยี่ยม ฉันหิว ใครหิว มีคนหิว เจอห้องเจอห้องเจอห้อง
หรือว่าเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ไหน
ทุกคน นี่นี่นี่ด้านหลัง
มันอยู่ไหนละ
มีห้อง นี่ เฮ้ย ตู้เซฟ
ตู้เซฟ
เย็บ
มีรหัสปะ
ใช่ปะ ใช่ ต้องใช้
เนี่ย
อ๋อ
รหัส ตู้เซฟต้องใช้รหัส
มีห้องนี้
ไหนไหนไหนห้อง
ฝั่งนี้
เว้ย
ต้องการกุญแจเพื่อเปิดประตู
ตอนนี้เราต้องหารหัสแล้วก็
แจอะไร
เออนี่นี่นี่ตรงนี้มีห้อง
กุญแจสินะ
ตรงนี้มีห้อง นี่ เฮ้ย
ฮัจจินานะคิว ฮัจจินานะคิวห้องนี้ปะ
ปกเก่า
เอาไปใส่ตู้เซฟปะ ใช่เปิดรหัสตู้เซฟเปล่า
อืมอืม ฮัจจิถูกไหมโรคุนานะคิว โอเค
โอเค Open Safe เปิดตู้เซฟเร็ว เยี่ยม กุญแจ สีฟ้า
แบบ
หรูหรามาก เฮ้ย เฮ้ย ใคร ใคร อ้า
กูหนีแล้ว
ไหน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 
มึงมันไล่อะ
ไหนไหน
ไล่หลังกูมาเลย
โอ้โหโอ้โห
โอ้จบแล้ว
อยู่ไหนกันอะ โอ้โห โอ้โห กำลังหลงทาง โอ้ยเจอตู้เซฟแล้ว เจอตู้เซฟแล้ว
เอา
โอเค
ทางที่เราเข้า
เยี่ยม
お前はもう死んでいる。何？
กลับมาทางข้าง
โอ้โห ตกใจหมดเลย มัวดักหน้าทางเข้า ตู้เซฟน่าจะอยู่แถวๆนี้ ถ้าจำไม่ผิด
มึง
อะไร อะไร น
หืมี่
ไงตู้เซฟ
เมื่อกี้
โอ้โหปิดโกน
มันไล่หลัง
อยู่ตรงหน้า
ปิดโกน
เรามา
ปิดโกน
มันไล่หลังเรามาวะ
ปิดโกน โอเค เขาได้กุญแจแล้ว น่าจะทางนี้นะ อ๋อ นี่ไง นี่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  เยี่ยม โอ้โห
โอ้
โอ้ย รอดแล้ว ฉันละประหลาดใจมากเลยล่ะ ที่พวกนายเนี่ยหนีรอดมาจาก เทเคเทเค แล้วมันเกิดขึ้นอะไรที่นี่ ไม่มันเกิดขึ้นอะไรกับที่บ้านของเราหรือคุณโทริ นั่นมันเป็นวิญญาณของเด็กสาวที่ทุกข์ทรมาน และไม่สามารถไปเกิดใหม่ได้ แต่ที่นี่ยังมีวิญญาณอีกมากมาย ที่ยังอยู่ที่นี่ ฉันจะเป็นคนนำทางให้พวกนายไปเองนะ ในบ้านหลังนี้มีกุญแจซ่อนอยู่ เป็นกุญแจสีทอง มันสามารถพาพวกนายออกจากที่นี่ได้นะ ยังไงก็เถอะ ระวังตัวเอาไว้ด้วย เขาบอกว่ามีกุญแจซ่อนอยู่แถวนี้ เอ้ย กุญแจซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้
เอ๊ะ
งั้นเราต้องหากุญแจ
ตกใจผ้าม่านนะไม่เห็นผ้าม่านนะ
อ๋อนี่ไงทุกคนเจอกุญแจแล้ว
ดู ตรงไหนอะ
เยี่ยม กุญแจสีทองอยู่หลังทีวี เยี่ยม
เจอแล้วเหรอ
ได้แล้วครับ
แล้วใช้กับที่ไหนอะ
เขาไม่รู้เหมือนกันอะ โอ้ ที่นี่เหมือนจะเป็นวัดร้างอีกแล้วหรือมั้งเนี่ย ศาลาเยอะไปหมด โอ้ยโอ้ย
โอ้โห้
โอ มีคนตาย
เอาไหมเขาจะไม่ตุ้งแช่แล้วใช่ไหม
เฮ้ย
ไม่รู้สิฮะ
ทุกคนเขาเจอหัวกะโหลก น่าจะไขทาง ไขเข้าปราสาทอันนี้นะ กุญแจอะ ปะพวกเราเข้าปราสาทกันดีกว่า
มีแสงไฟ
ไหน ปะ โอเค เยี่ยมเปิดแล้ว เข้าพร้อมกันนะ เข้าพร้อมกัน ตอนนี้เรารอดจาก TKTK แล้ว เยี่ยม ถึงพวกเจ้าจะหนีออกจาก TKTK เรียบร้อยแล้ว แต่นั่นก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด เพราะว่าทางข้างหน้าของพวกเจ้านั้น อันตรายมากกว่านี้ ในป่าแห่งนี้ มีวิญญาณมากมายที่เจ้าต้องระวัง เพราะทางข้างหน้านั้น คือ สุสานของเกอิชา โอ้ย ทุกคนเอาวะ
ดนตรีเล่าลึกอยู่นะเนี่ย
โอ้ยเกอิชา part 2เป็นป่าใหญ่มาก